พี่น้องเห็ดเพิงเขา แต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ พ่อใหญ่นางผาเยื่องเทิงพุ่น นี่จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะนี่ จ้ะคุณ พี่น้องมึงรู้ล่ะ เห็ดนี่กินได้อยู่ได้พี่น้องนี่ เนี่ย นี่แต่ดอกงามๆมึงนี่ นี่พี่น้อง มึงย้ายสิกองไว้ตอนเนาะ ให้พ่อใหญ่มาเบิ่ง ฮาดู นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งกลุ่มนี่ด้วยพี่น้อง ออกอ้อมกอ ออกอ้อมตออยู่พี่น้อง ตอนซ่อนบ่มึงเนี่ย ว้าทีโต นี่ทีโตน่ะ นี่แม่ อาทีโต จักกินได้บ่ได้เด้อข่อยบ่ทันได้ กล้าการันตีพ่อใหญ่มาเบิ่งก่อน อืม แต่ว่าหอมหอมเด้พี่น้อง หอมหอมเด้ เนี่ย มึง <laughs> ว้าโถ มึงแน่ผู้ไหนมึงแน่ ว้าโถ น่ะ มันกำลังออก กำลังออก เห็นอีกนะเออ เออเออ ยังไงพี่น้อง ก็จะให้เบิ่งอยู่ในป่าใหม่ แม่พี่น้องมึงเอ้อโถ เนาะมันเป็นเห็ดขอนเด้พี่น้องเห็ดตอ มึงแน่เนี่ย มึงแน่นะกำลังสิออกพี่น้อง ว้า ป้าที่โถ เบิ่งรู้ล่ะ เบิ่ง คุณแม่พูน ออกพูนน่ะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง พูนน่ะอีกอ่ะ ป้าดมันกินได้บ่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่เคยกินจักเที่ยข้อยเห็นมันงามข้อยก็ถ่ายพวกเจ้าเบิ่ง มึงแน่ เออโถมึงแน่เออโถพี่น้องมึง เหี้ยอ้อมตอมาพี่กับแม่นนี่พี่น้อง โอ้ย my god my god อีกพี่น้องมึงแน่ เห็นไหม เห็นไหม ป้าด ผู้ใดรู้ ผู้ใดรู้บอกข่อยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกินได้บ่ Viele, Darling. Aber ich weiß nicht, wie heißen. Kann man essen oder nicht? Aber auf jeden Fall schön, sehr schön. เช้ามาคุณแม่พี่น้องมึงก็เนาะ ป้าที่โทพี่น้อง <laughs> จักว่าเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย ต้อง ถ่ายรูปถาม Google เบิ่งแล้ว กำลังสิออกพี่น้องกำลังเป็นตาแซ่บ มึงแน่คุณน่ะ คุณแม่พี่น้อง Sehr schön นะวะ So viel. ปาด